สวัสดีครับสิงห์รัตน์อาวุธรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ให้สี่หมื่นครับ
ก็อยู่ที่นคร
ทุ่งสงครับ
อ่ามีใครเป็นชู้ป้าผู้ซ้อม
ตอนนี้พี่น้องครับ
ตอนนี้อายุ
ยี่สิบปีครับ
สูงเท่าไหร่
เก้าสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณห้าสิบสองห้าสิบสามเนี่ยครับ
มวยสไตล์
มวยซ้ายครับฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะ
ใช่ครับ
น้ำพุ
ใช่ครับ
เจอมาสองครั้ง
ใช่ครับสองครั้งครับ
แพ้สองครั้งเลย
ใช่ครับ
ไปแพ้แบบไหนครั้งแรก
ไฟต์แรกก็ต่อยปอนด์หนึ่งครับ
อืมอ๋อ
ไปต่อยเยอะเลยครับไปต่อย
อืม
ไฟต์นั้นก็ไม่ซ้อมด้วยครับ
ก็เลยแพ้น็อกด้วยป่ะ
ใช่ไฟต์น็อกครับ
แล้วครั้งที่สองนี่
พลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้ไป
ใช่ครับ
วันนี้ไฟที่สามแต่มีเข็มขัดเป็นเดิมพันนะ
ครับผม ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดกลับบ้านไหม
ทำแน่นอนครับ
และพร้อมล้างตาด้วย
ใช่ครับ
ทุกครั้งต่อยเวทร้อย
เนี่ยนะครับร้อยหกร้อยเจ็ดเนี่ยครับ
อืมแต่วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้า
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยใครไป
รักคุณหลวงครับ
ที่
ก่อนนาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทร้อย
ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้ร้อยห้า
ใช่ครับ
มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน
ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งแล้ว
ได้เลยครับ
ผ่านเรียบร้อย
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
พร้อมมาเข็มขัดกลับบ้านนะ
พร้อมครับ
พร้อมมาล้างตาเอาคืนด้วย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณหกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับคืนนี้ผมที่แน่นอนครับ
พร้อมมาเข็มขัดนะขอให้โชคดี
ครับ
ครับ